ท่านสาธุชนทั้งหลายและพระโยคาวาจรทั้งหลายการพูดกันถึงเรื่องปฏิบัติตนเพื่อประสูดาบันที่แล้วกันมานั้นเราพูดกันถึงวิธีเบาๆและใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเข้าถึงความเป็นประสูดาบันได้แล้วหรือยัง ถ้าเข้าถึงได้แล้วก็ดีแือ,อยังเข้าถึงไม่ได้ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าแต่ละอ,อย่างมันก็เป็นความดีด้วยกันหมดจิตของเราเลวก็ดีจิตของเราประเสริฐก็ดีเพราะอะไรจรึงว่าดีถ้ามันดีเหมือนกันหมดเราจะเลือกอะไร เราจะเลือกทางเลือกทางไหนจะเลือกทางเลวหรือว่าเลือกทางดีเพราะว่าความที่มีจิตเลวมันดีเหมือนกันดีที่จะต้องเกิดรับทุกขเวทนาต่อไปอีกนานแสนนานขึ <c oughs> ้นชื่อว่าความสุขเราจะไม่มีโอกาสได้พบอย่างนี้เขาเรียกกันว่าเป็นผู้เลิศในความชั่ว อย่างพระเทวทัตก็มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งๆท,ที่เด่นท่านตายมาแล้วไปสู่เวจีมานรกถึง2,500ปีเศษแต่ว่าความดีของเทวทัตก็ยังปลายกฏอยู่คือพวกเราก็ยังมีโอกาสได้รู้ความดีของท่านว่าเป็นท่านเป็นผู้มีบุญวัสนาบารมีเลิศประเสริฐอย่างยิ่ง ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาเป็นพระประยุรยาติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยฐานะเป็นลูกของลุงก็เรียกกันมาพี่แล้วก็เป็นพี่ชายของนางไปพิมพาก็ชื่อว่าเป็นพี่พัญญาเดิมของพระพุทธเจ้าแต่แต่ตว่าท่านเปโเทวทัตก็บำเพ็ญบารมีพิเศษ คิดทำลายองค์สมเด็จพระบรม,มโลกเกชดด้วยเหตุนา,นานาประการแต่ว่าองค์สมเด็จพระพิชิตามายก็ทรงดีแสนดีไม่เคยโกรธในพระเทวทัตและก็ไม่เคยคิดจะทำลายต่อสู้พระเทวทัต่อยให้พระเทวทัตปฏิบัติไปตามมติยาสัย เมื่อต่างคนต่างตายคือพระเทวทัตตายพระพุทธเจ้านิพพานพระเทวทัตผู้มีบุญใหญ่ก็ลงไปเ,เวจีมหานรกจัดว่าเป็นนรกที่ขุมที่สำคัญที่สุดอย่างนี้ก็ชื่อว่าเป็นยอดของความดีไหนๆจะตกนรกแล้วมันก็ตกยอดให้ตกยอดของนรกตนนันนแต่เป็นการดีเมื่ององสมเด็จไปจินสีผู้มีจิตบริสุทธิ์ ได้รับผลของความดีก็ยอดของความดีคือพระนิพพานเป็นอันว่าไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดในวตาสงสารขึ้นชื่อว่าความทุกข์นิดหนึ่งย่อมไม่ปรากฏแต่สำหรับพระเทวทัตนั้นเหมือนกันเข้าถึงที่สุดของความทุกข์เหมือนกันขึ้นชื่อว่าความสุขนิดหนึ่งย่อมไม่ปรากฏ นี่เป็นอันว่าดีสองบริการนี้บรรดาท่านพโยคาวาจรทั้งหลายหรือว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านชอบทางไหนถ้าชอบสายของปเทวทัตก็จงทําใจของตนเป็นคนใจด้าน <c oughs> ไม่มีความละอายในความชั่วทั้งห้าบริการยอมละเมิดสินห้าเป็นปกติอย่างนี้ท่านก็จะเข้าถึง ความดีเช่นเดียวกับพระเทวทัตความจริงอาตมามีหน้าที่โมทนาเท่านั้นไม่มีหน้าที่จะช่วยใครให้ไปสวรรค์ให้ไปนรกไปพมหาโลกแล้วไปนิพพานได้เมื่อท่านพอใจในหน้าที่คือปฏิปทาของพระเทวทัตอาตมาก็โมทนาด้วยและก็จะช่วยส่งให้หนักขึ้นหมายความจะเพิ่มพูนบรารมีให้มาก ให้เกรงว่าท่านจะมีบารมีไม่เทียมเท่าพระเทวทัตก็จงพยายามคัดค้านคำสั่งสอนขอะองค์สมเด็จพระทรงสวัตดิโสภากล่าวว่าพระพุทธเจ้าเทศนี่ไม่เป็นความจริงหรือว่าช่วยกันบิดเบือนคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไปในรูปต่างๆทื่อไม่ตรงกับพุทธพจน์บทพระบาลี เช่นองสมเด็จพระจินสีบอกว่าเกิดมาแล้วจงอย่าเมาในลาบยศเสริญสุข <c oughs> ท่านก็จงคิดเสียว่าที่พระพุทธเจ้าเทศอย่างนี้ไม่สมควรเราต้องเป็นคนมีลาบสิมันจึงจะถึงความสุขของชีวิตเราต้องเป็นคนมียศมันถึงจะมีอำนาจวาสนาบารมีมาก เราต้องมีแต่คนสรรเสริญไม่มีคนอินทามันถึงจะเด่นในวงการที่เรามีอยู่เราต้องมีการมาสุขแวดล้อมมีเมียมีผัวตามกฎหมายตามประเพณีแล้วก็มีผัวมีเมียเล็กๆเก็บเก็บไปบ้างอย่างนี้ชื่อว่าเป็นปฏิปทาชั้นดีของพระเทวทัต ดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับครวาสอาตมาไม่สนใจเพราะการมีลาบเป็นหน้าที่ของบรรดาท่านพุทธบริษัทแต่จงมีลาบในด้านบริสุทธิ์ได้มาได้สัมมาอาชีวะอย่างนี้พระพุทธเจ้าไม่ติถ้าปฏิบัติตามแบบนี้เป็นการปฏิบัติตามแนวขององค์สมเด็จพระสินินสีบรมศาสนดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีโอกาสได้ไปอยู่กับพระเทวทัตถ้าอยากจะอยู่กับพระเทวทัตบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นคราวา่ต้องโกงให้เขาให้หนักหสักหน่อยถ้ามีโอกาสเพียงใดทำได้เพียงนั้นทำเลย <c oughs> อย่างนี้อาตมาสนับสนุนจะได้มีทุนเพียงพอกับพระเทวทัตแต่สำหรับนักปฏิบัติที่เป็นพระเป็นเนนทำอย่างนั้นไม่ได้ ลาบสการะที่เกิดมากับเราในฐานะที่ก็ให้มาในความเป็นพระต้องใชจะเพาะในฐานะที่สมควรกับสมณะบริโภคแล้วก็จงอย่ากโกหกชาวบ้านต่อหน้าชาวบ้านทําตนเป็นคนไม่รับเงินไม่รับทองแต่่าภายหลังชาวบ้านมาชาวบ้านหันหลังให้กลายเป็นคนมีทรัพย์มากฝากธนาคารเป็นแสนเป็นล้าน อย่างนี้เป็นปฏิปทาของพระเทวทัตตามใจไปได้สบายถ้าพระปฏิบัติอย่างชาวบ้านชาวบ้านสะสมทรัพย์ถินอย่างชาวบ้านไปอย่างพระเทวทัตแน่จะมียศชั้นไหนก็ไม่สามารถจะห้ามปรามกรรมที่ลงอเวจีมหานรกได้เพราะว่าใจไม่เป็นพระ <c oughs> ตั้งอยู่ในฐานะแห่งการหลอกลวงชาวบ้าน เชิญไปตามสบายอาตมาสนับสนุนตอนนี้ชาวบ้านมียศควรมีเพราะว่ายศสร้างความดีให้ได้มาสิงเงินทองสร้างฐานะให้เกิดขึ้นเพราะว่าชาวบ้านต้องเลี้ยงตัวแต่จงอย่าเมาในยศคิดไว้เสมอว่ายศมีอุปมาเหมือนกับหัวโขน แล้วก็ไม่ใช่หัวโขนธรรมดามันเป็นหัวโขนเน่าๆที่สวมเข้าไปแล้วมันมีกลิ่นเหม็นมากทำหน้าให้อบหายใจไม่เคยออกแต่ถ้าว่าเราก็ต้องระครับระคองมันไว้เพื่อความอยู่เป็นสุขและจงอย่าเมาในหัวโขนนั้นจงคิดว่าหัวโขนที่เขาครอบให้เราได้เขาก็ถอดได้เหมือนกัน ในเมื่อยศมีขึ้นก็อย่าเมาในยศอย่าคิดว่าเราเป็นผู้วิเศษเด่งกว่าบุคคลใดจงคิดว่าเรามียศกับคนที่ไม่มียศก็แก่เจ็บตายเหมือนกันแต่ถ้าหากว่าบรรดาท่านพุทตบริษัททุกท่านจะไปอย่างพระเทวทัตก็จงคิดว่าเมื่อเราได้ยศมาแล้วเรามีทีท่าลีลาเสมอด้วยเทวดา เราเป็นเจ้าคนนายคนเราเป็นผู้เด่นเราจะไม่มีฐานะตำ่ำบาปกรรมจะไม่ผลคิดเพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนก็ไปอยู่กับเทวทัตได้สบายอันนี้ข้อหนึ่งองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าท่านทั้งหลายจงอย่าเมาในสรรเสริญ ความดีและความชั่วที่เราจะเพึงมีไม่ได้อยู่ที่ปากของชาวบ้านถ้าเราชั่วชาวบ้านสรรเสริญว่าดีปานใดให้พูดไปยนงขาดใจเราก็ดีไม่ได้ถ้าเราดีเสร็จแล้วใครเขาจะติแล้วว่าเราว่าชั่วก็ช่างเขาเราก็ชั่วไม่ได้เหมือนกันปากของชาวบ้านไม่ใช่ปากประกาศิตความดีและความชั่วมันอยู่ที่เราปฏิบัติ นี่บรรดาท่านพุทธบริษัทผู้ปฏิบัติตามแนวของพระพุทธเจ้าจงอย่าหลงในคําสรรเสริญเยนยอแล้วก็จงอย่าหวั่นไหวในคํานินทาว่าร้ายเราพิจารณาใจของเราเองเรารู้ว่าเราดีหรือเราชั่วความดีหรือความชั่วไม่ต้องไปโอ้อวดให้ชาวบ้านฟังเราดีแล้วก็ดีเองเราชั่วเราก็ชั่วเอง ถ้าหากว่าปากของเจ้าบ้านมาแก้ความดีแก้ความชั่วของเราได้เราก็สบายถ้าเราทําความชั่วไปแล้วแล้วก็ไปจ้างให้ชาวบ้านเขาพูดให้ดีให้เขาสรงเสริญเราร้อยบาทเขาไม่รับเราก็ให้พันบาทพันบาทไม่รับเราก็ให้หมื่นบาทให้แสนบาทให้ล้านบาทให้ร้อยล้านพันล้านประเดี๋ยวเขาก็สรรเสริญเรา แต่คว,วามจริงถ้าทำอย่างนี้ก็ชื่อว่าเราไปซื้อความชั่วเขามาอีกมันแก้ไขกันไม่ได้บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้ารอพอใจในคำสรรเสริญหวั่นไหวในคำนินทาเราก็เป็นเหล่ากอของพระเทวทัตในบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นครววาต์อย่างพอเบาๆถ้าเป็นพระเป็นเจ้าเป็นเลนเป็นเถนในพระพุทธศาสนา ถ้าพอใจในยศพอใจในคำสรรเสริญเป็นอันวา่าท่านไปอยูก่กับเทวทัตได้แบบสบายเพราะว่าฝ่าฝืนคำสั่งสอนขององค์สมดเด็จพระจอมไตรบรมา,าามาสสนดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ว่าทั้งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าระรนเนนที่ได้รับยศถาบรรดาศักดิ์จะเลววเสมอไปรับมาแล้วไม่เมาเป็นพระอริยเจ้าตังเยอะ แล้วก็มีมากรายที่รับยศและมาเมาลงเอเวจีกันตั้งเยอะท่านที่มียศใหญ่สูงสุดที่เขาแต่งตั้งกันเห็นเดินลงนรกกันเป็นแถวใครบ้างห้ามถามถามก็ไม่ตอบถ้าใครอยากจะรู้ก็ไปดูที่เอเวจีมหานรกพระพุทธเจ้าไม่ได้ปิดบงังความรู้อันนี้ไว้ใครทำได้ใครเห็นเองเป็นปัจจัตตัง รู้ได้เฉพาะตัวจะได้เป็นเหตุพิสูจน์ของความชั่วเรื่องการมาสุขกเหมือนกันชาวบ้านพอใจในกรรมเฉพาะคู่ตัวผัวเมียไม่มีโทษแต่ว่าอยากจะไปอยู่กับเทวทัตก็จงมีอีหนูไอ้หนูไว้รับๆับไว้ก่อนแล้วกันอย่างนี้พอตายไปท่านนันหลายมีวาสนาบารมีอยู่กับเทวทัตได้ สำหรับพระสงฆ์ที่บรรสาวกคองค์สมเด็จพระจอมไตรถ้ามีอีหนูไอหนูไว้ในใจแม้แต่เพียงยังไม่อยู่เป็นคู่ครองก็สแสดงว่าท่านคัดค้าย,ายคำสั่งสอนของพระพุทธเจา้าได้แล้วไปอยู่กับเทวทัตสบายนี่ความจริงอาตมาถ,ถือสายกลางสนับสนุนทุกอย่าง ท่านจะไปทางไหนก็ตามใจแต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทนั้งหลายเรามาคุยกันเรื่องพระนิพพานนี่เราจะพูดกันเรื่องของพระโสดาบันก็เลือกเอาแต่เฉพาะฝ่ายดีที่องค์สมเด็จพระจินทีทรงสรรเสริญว่าจุดนี้เป็นจุดดีของพระพุทธศาสนาจุดดีตามที่กล่าวมาเป็นจุดเบาๆ ท่านเข้าถึงความเป็นประโซดาบันได้ไหรือยัง <c oughs> <c oughs> ความจริงระโซดาบันเป็นญาปากคอกไม่มีอะไรหนักสักนิดถ้าเรามีจิตเป็นมนุษย์ธรรมดาเพียงเท่านั้นเราก็ถึงความเป็นประโซดาบันได้มันยากไหมบรรดาท่านพุทธบริษัท เห็นว่ามีอะไรยากบางยังยากอยู่หรือเปล่าแต่เห็นว่ายังยากวันหน้าจะแก้ให้หาจุดเด่นคือหาจุดติดประจําใจว่ามันยากตรงไหนมาแก้กันวันนี้สมมติว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในประธรรมมีความเคารพในประสงค์อย่างแท้จริง คำว่าพระสงค์ที่จะควรเคารพนี้ก็ควรจะเป็นพระอริยสงฆ์หรือว่าพระโยคาวจรที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามกระแสพระสัทธรมเทศนาพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้า <c oughs> ไม่ใช่เป็นนั่งไหวพระที่มียศไม่ใช่เป็นนั่งไหวพระที่มีเลเหเลี่ยมด้วยมายานั่งหลับตากโกหกชาวบ้าน แต่ก็อย่าลืมนะพระที่มียศจงอย่าประนามว่าท่านเลวดูจริยาเป็นสำคัญถ้าองค์ไหนเมาในยศไปมียศชั้นนี้แล้วก็มีความยินดีเพะก็เลื่อนยศให้ใหม่ก็ดีใจดีไม่ดีรับพัดชั้นทมพิเศษที่เขาเรียกกันว่าชั้นพรมแล้วก็อวดกับชาวบ้านว่านี่อีกชั้นเดียวแล้วนะฉันจะเป็นสมเด็จ พอเป็นสมเด็จแล้วก็บอกว่านี่อีกชั้นเดียวนะฉันจะได้เป็นสมเด็จประสังราชถ้าอย่างนี้แล้วกัรรดาท่านพุทธบริษัทไหวไว้ให้มากๆเถอะไปเอาเวจีด้วยกันทั้งคู่ท่านบุคคลผู้ไหวและบุคคลผู้รับไหวเพราะอะไรเพราะว่าจิตใจของท่านไม่เจ็บพระในไปดูพระที่มียศบางท่าน มียศถาบรรดาศักด์แต่ว่าจริยาวัดไม่ได้เกี่ยวข้องกับยศเลยมีอารมณ์เฉยๆในยศมีความมุ่งหวังปฏิบัติในด้านด้านของความดีนี่พระที่ทรงคุณธรรมแบบนี้ในสมัยปัจจุบันก็มีมากท่านประกาศตนเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจริงๆพระอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงเข้าไปไหว ไหวข้างนอกไหวข้างในไหวไกลไหวไกลท่านจะอยู่ที่ไหนก็ช่างนึกถึงท่านมาไรจิตเป็นกุศลเมื่อนั้นความดีอารมณ์ของพระนิพพานจะเข้าถึงใจท่านนี่มาพูดไปพูดมาย่องว่ากล่าวถึงอารมณ์ของพระนิพพานที่พูดอย่างนี้ก็เข้าใจว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่ฟังมาแล้วบางทีเป็นประโสดาบันมานานแล้ว เราะว่าอารมณ์ของพระโสดาบันในองค์สมเด็จพระพระทิพแก้วกล่าวว่าเป็นหญ้าป่าคอกเป็นของง่ายๆมันเป็นกล้วยปอกหรือว่ากล้วยตากที่เขาผสมเชื่อน้ำพึ่งดีแล้วมีรสอร่อยแก้หอมม่อมาเมื่อไรกินได้ทันทีรสกหวานสดชื่นดีน่าบริโภค นี่พระสะภาวะของพบระโสดาบันไม่ต่างอะไรกับกล้วยตากแช่น้ำผึ้งน่ากินแล้วก็กินง่ายหวังว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายคงจะอิ่มหมีผีมันแล้วต่อไปก็จะขอ,อนำอภิธรรมสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัทิบแก้วที่พระโสดาบันจะต้องยึดเป็นอารมณ์เพื่อยึดมาก่อนตั้งแต่เริ่มปฏิบัติ พอปฏิบัติมาแล้วก็เริ่มยึดเข้าไว้เลยจับใจเข้าไว้นั่นได้แก่อะไรคือการตั้งเข็มจุดหมายปลายทางเข้าไว้ก็ได้แก่พระนิพาน์คำว่าพระนิพานนี้องค์สมเด็จวจินสีเรียกว่าอุปสมานุสติกรรมฐานแปลว่าการนึกถึงคุณของพระนิพานเป็นอารมณ์ ตอนนี้ยากไหมบรรดาท่านพุทธบริษัทแต่ว่าจิตใจของท่านยังบาปอยู่ก็รู้สึกว่ายากถ้าจิตใจของท่านเป็นกุศลก็จะรู้สึกว่าง่ายตามใจท่านพุทธบริษัท <c oughs> <c oughs> การทีตั้งตนเพื่อจะไปพระนิพพานนี้เรายัางไม่ก้าวเข้าสู่พระนิพพาน เป็นได้เพียงว่าเราตั้งใจไว้ว่าเราจะไปพระนิพพานตั้งเข็มเข้าไว้ว่าจุดหมายปลายทางของเราจะต้องเข้าถึงพระนิพพานแน่นอนแล้วการเดินเข้าไปสู่พระนิพพานเราต้องมีสถานีเป็นที่พักพักตรงไหนละบรรดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> พักตรงที่พระโสดาบัน ถ้าเรายังเดินก็ถึงบระโสดาบันนี่เรายังไม่พักมันจะเหน็ดเหนื่อยปานใดก็ตามทีเรานี้จะไม่ยอมพักแต่ก็จงอย่าลืมนบรรดาท่านพุทธบริษัทการปฏิบัติที่ได้ผลดีจงคิดว่าเราปฏิบัติที่ใจจงอย่าไปทรมานกายจะต้องนั่งให้ได้สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงแปดชั่วโมงสิบชั่วโมง อย่าคิดอย่างนั้นถ้าการนั่งมันทรมานใจก็คลายซิเป็นนอนก็ได้ยืนก็ได้เดินก็ได้นั่งคาตมบาดไม่ไหวแล้วก็นั่งพับเพียบนั่งพับเพียบเมื่อยทนไม่ไหวแล้วก็นั่งเหยียดขานั่งบนเก้าอี้จะทำยังไงก็ได้แต่ว่าคุมใจให้มันดี อย่าลืมว่าเราจะไปสวรรค์เราจะไปนิพพานไปพรมไปนรกเราเอาใจไปเราไม่ไดเดากายไปยาวกายเขาเป็นหลอกลวงใจคือวันนี้เรานั่งในสองชั่วโมงสามชั่วโมงตามใจนึกเราดีแล้วการกระทำอย่างนี้องค์สมเด็จพระบาทีพแก้วไม่ทรงสรรเสริญเพราะว่าเป็นอัตตะกิริมาฐานุโยก เป็นการทรมานตนซึ่งองค์สมเด็จพระสุตธพลทรงเทศเป็นการแรกในพระพุทธศาสนาสอนปัญจวกีฤาหสีทั้งห้าและส่วนสุดอีกอย่างหนึ่งก็คือการมาสุขานิการนิโยคกเวลานั่งอย่าใคร่ครวนถึงกาม,มารณมเวลาก่อนจะทำจะสมาธิแลืเจะเริญวิปัสสนาญาณ จงอย่ามีความอยากว่าเราอยากจะถึงนั่นอยากจะถึงนี่ไอ้คําว่าอยากนี่เป็นกามความใครเป็นปัจจัยให้เสื่อมคือตัณหาจงตั้งใจไว้ว่าเราต้องการจิตสงบให้มีอารมณ์จบอยู่โดยเฉพาะเท่านั้นว่าเราจะจะหยุดอยู่ยในตอนใดตอนหนึ่งมาตอนนี้เวลาใกล้จะหมด อย่ากจะนำคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระสุคตด้านปลายทางเขาไว้ว่าน,นี่เราตั้งใจ,จเฉพาะพระนิพพานให้ทานแกสัตว์ก็นึกว่าเราทำเพื่อพระนิพพานให้ทานกับคนเราก็ทำเพื่อพระนิพพานถวาไหวทานกับพระเราก็นึกไว้ว่าเพื่อพระนิพพานเรารักษาศีลเราก็เชื่อว่าเราทำเพื่อพระนิพพาน เรามีความเคารพในคุณพระรัตนตรัยทางสามรายการเราหวังพระนิพพานเป็นอารมณ์จิตใจของคนที่เข้าถึงพระนิพพานเป็นยังไงเตือนใจมันเข้าไว้ว่าคนที่เขาจะเข้าถึงพระนิพพานได้เขาไม่หลงในความรักเขาเห็นว่ารูปเสียงกลิ่นรสเราสัมผัสไม่มีสภาวะแน่นอนไม่เป็นแดนของความสุข ความรักเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ความรักเป็นเหตุให้เกิดความเศร้าโศกเสียใจความรักเป็นปัจจัยให้เกิดอันตรายก็อะไรเพราะว่าการที่เรารักใครเท่าไรก็ตามถ้าบุคคลผู้นั้นมีความทุกข์เมื่อพลัดพรากจากเราไปเราก็เศร้าใจเสียใจมีความทุกข ในคนที่ไม่เราไม่รักเขาจะเป็นยังไงสักี่ร้อยกี่พันกี่แสนกี่ล้านคนเราก็ไม่รู้สึกว่ามันจะเป็นยังไงไม่ก็ทบใจสักนิดนี่จิตของเราที่จะมีความทุกข์ก็เพราะอาศัยความรักเป็นปัจจัยในความรักก็เป็นอันตรายคนที่เรารักของที่เรารักถ้าใครมาล่วงเกินเราต้องอาจจะต้องต่อสู้เพื่อเป็นการป้องกัน เป็นเหตุให้เราเกิดอันตรายได้ดังนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรยจรึงกล่าวว่าคนที่จะเข้าถึงพระนิพพานต้องคลายความรักและหนเมื่อคลายได้แล้วนะ้นที่สุดก็ปล่อยความรักแต่ว่าความรักในที่นี้หมายเอาจะเพาะกามารุมเท่านั้นไม่ใช่ความรักประเดิมหน่ายของเมตตา ตอนนี้เรามาว่ากันไบทีหนึ่งความโลภก,ก็เหมือนกันความรวยเป็นปัจจัยให้เกิดทุกข์เราต้องการพระนิพพานเราไม่หวังรวยแต่ว่าชีวิตมันต้องกินต้องใช้เราก็ต้องหาแต่ถ้าว่าเราจะไม่เมาในลาบสการะคิดถึงว่ามันมีร่างกายเราจําเป็นจะต้องกินต้องใช้เราก็หามาเมื่อเราตายแล้วเมื่อไรช่างมัน ร่างกายยังอาไปไม่ได้ทรัพย์ทั้งหลายจะมีประโยชน์อะไรสําหรับเราเมื่อตายเรียกว่าเราไม่เมาในความรวยแต่ก็ต้องรวยดเดิมำนาความซื่อสัตสย์สุจริตนี่ความโกรธความจบาดมันเป็นโทษเราจะไปพระนิพพานถ้าเราติดอยู่ในความโกรธความยาบาทหรือความรักความโลกโลกมันก็ถ่วงเข้าไว้ เราเลิกโกรธเขาซะดีกว่าโกรธทําไมเมื่อโกรธแล้วก็อยากจะฆ่าเขาอยากจะทำร้ายเขาอยากจะให้เขาได้รับทุกข์กับทรมานจากการกระทําของเราไอ้ความคิดอย่างนี้มันเป็นความคิดของคนโง่ถ้าเราไปทําเขาเขา้าเขาก็จะทําทบ้างเราด่าเขาเขาก็ด่าเรา เราตีเขาเขาก็จะตีเราเราจะไปฆ่าเขาเขาก็จะฆ่าเรามันไม่ใช่เป็นเหตุของความสุขมันเป็นเหตุของความทุกข์แล้วนี่เหตุของความสุขเป็นยังไงเราเลิกโกรธเลิกพยาบาทใครที่ทําให้เราไม่ชอบใจไม่ต้องมีตกเราเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์คนใดที่คิดว่าทุศร้ายเรา เราบันดาลด้วยอำนาจของความดีให้คนพูดนี้มีแต่ความเร่าร้อนที่พูดว่าบันดาลในะความจริงไม่ต้องบันดาลคำว่าบันดาลในที่นี้ก็อยู่เฉยๆใช้ศัพท์ว่าช่างมันถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาคนที่เกิดมาในโลกไม่มีใครไม่โกรธไม,ม่มีแม้แม้แต่องค์สมเด็จพระจินศรีก็ถูกเขาโกรธมาอย่างนัก มีคนเขาจ้างดา่ามีคนเขาจ้างฆ่ายาพระนามังคันติยาจ้างคนดา่าพระพุทธเจ้าพระเทวทัตจ้างคนฆ่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้ากไมาดีว่าอะไรแต่ว่าเขาผู้คิดดา่าเขาผู้คิดให้ฆ่ากลับได้รับกรรบิเศษแปลเ,เวจีมหานรกทังคู่นี่เราใช้ความดีบันดาล หมายความว่าเขาคิดจะกล่งแกล้งเราเราไม่ทําตอบเราไม่ยอมรับผลแห่งความชั่วก็ไปถึงเขาเองเราทํำยังไงใจสบายที่บรรดาท่านพุทธบริษัทพิบกรรมมังสเตภวิชติกรรมย่อมเป็นเครื่องจําแนสัตว์กฎของความชั่วที่มากระทบเราก็เพราะว่าผลข้องความชั่วเก่าเราทำไว้ เมื่อเรารู้อย่างนี้เราก็เลิกสร้างความชั่วตอบสนองไข่ที่เรามีความสุขใจก็ก็ผลของความดีในการก่อนที่ยอดย้อนมาให้ผลเราก็จําไว้ว่าเราจะทําตนเป็นคนที่ประกอบแต่ความดีในการต่อไปข้างหน้านี้เราจะไม่ยอมให้ผลของความชั่วมากระทบใจ เราจะใช้นี่มันไปในชาตินี้ต่อไปข้างหน้าหมดเรื่องกันรับผลอย่างเดียวคือพระนิพพานเมื่อเราคิดถึงพระนิพพานแล้วเราก็วางความรักเสียได้บางไม่ได้ก็คลายเหลือแต่น้อยคลายความรักคลายคลายความโลภคลายความโกรธความคลายความหลงจิตใจปรงอยู่เฉพาะพระนิพพานอารมณ์ก็ว่างจากกิเลสมีแต่ความสุข อาระบรรดาท่านพุทธบริษัทสัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วต่อที่นี้ไปเขามันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจงใคร่ควรตามกระแสรพระสัทธ,ธรรมเทศนาพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่อาตมากล่าวมาตามสงควรกับเวลาที่ท่านทั้งหลายจะเห็นว่าสงควรปรอการใดแล้วจึงจะเลิกสวัสดี